มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์เทิดทูนมั่น สงขลานครินทร์ใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บ ริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ รายการของเราก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะนะเริ่มต้นรายการ 8:35 น.แล้วก็เราจะมีข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะคะให้ติดตามกันไปจนถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ รับฟังได้นะคะทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ www.psu10725.net ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ รับชมได้ทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็มีผู้ร่วมรายการด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณประสิทธิ์รัตนมณีค่ะ นักวิจัยชำนาญการนะคะ จากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มอปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะนะคะก็ต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะนะวันนี้เราจะมี2กิจกรรม2วาระนะคะของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะเราจะคุยกันถึงกิจกรรมแรกกันก่อนนะคะคุณประสิทธิ์คะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่5มิถุนายนค่ะนั่นคือเรื่องของการจัดงานวันกัลยาณิวัฒนาค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามนะคะว่า
ครับผม
กิจกรรมเนื่องในวันกัลยาณิวัฒนาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะเรามาพูดถึงที่มานะคะของวันกัลยาณิวัฒนากันก่อนเล็กน้อยนะคะค่ะ
ครับผม ที่จริงวันกัลยาณิวัฒนาก็คือทางสถาบันจัดมาประจำทุกปีครับผมตรงกับวันที่
ค่ะ
5 มิถุนายน
ค่ะ
ซึ่งมีความสำคัญก็คือสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวง นราธิวาสราชนครินทร์
ค่ะ
ครับผมได้ พระราชทานนาม จากชื่อสถาบันวัฒนธรรมศึกษา
ค่ะ
เป็นสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา
ค่ะ
เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2543 ฉะนั้นด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้กำหนดให้วันที่
อืม
5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันกัลยาณิวัฒนาครับผม
ค่ะ นะคะนี่ก็คือที่มาแล้วก็ความสำคัญนะคะของวันกัลยาณิวัฒนาค่ะซึ่งก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะที่พระราชทานนามนะให้กับสถาบันวัฒนธรรมศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะคราวนี้เราจะมาติดตามนะคะว่ากิจกรรมที่จะมีขึ้น
ครับผม ครับ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะนะเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
คือกิจกรรมที่เป็นประจำทุกปีเลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมของพิธีกรรมสามศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแบบพหุวัฒนธรรม
ก็มีครบนะ
ครับมีครบครับผมก็คือมีสามศาสนาก็คือมีศาสนาพุทธ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศาสนาอิสลามและก็ศาสนาคริสต์
ค่ะ
ซึ่งพิธีกรรมก็จะเริ่มจาก เวลาประมาณ9 นาฬิกา
อืม
ก็คือเริ่มลงทะเบียนแล้วก็คนมา
ค่ะทยอยมาแล้ว
ทยอยมา
ค่ะ
แล้วครับผม
ค่ะ
ทีนี้ก็ประมาณสัก9:30 นาที
อืม
พิธีกรรมแต่ละศาสนาก็ประกอบพิธีกรรม
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ศาสนาพุทธเนี่ยก็จะอยู่โถกลาง
อืม โถงกลาง
จะอยู่โถกลาง
ค่ะ
แล้วก็ศาสนาอิสลามจะอยู่ในห้องบรรยาย ขอ
อืม
งสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัญญาณ
ค่ะ
และก็ศาสนาคริสต์ก็จะอยู่ในห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
ของสถาบัน
ค่ะ
ซึ่งทุกศาสนาก็จะมีแต่ละพุทธศาสนิกชนของแต่ละศาสนาเข้าร่วม
อาค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นพิธีกรรมแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ละศาสนิกก็เข้าร่วมนะคะก็ครบทั้ง3ศาสนานะคะพุทธอิสลามแล้วก็คริสต์นะคะนอกจากกิจกรรมทางศาสนาแล้วนะคะเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอะไรอีกบ้างคะ
ครับผม คริสต์ครับผม นอกจากนั้นก็ตั้งแต่กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมมาเป็นประโยชน์ของทุกๆกองทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็จะมอบ เกี่ยวกับ ตรวจสายตาของผู้สูงอายุ และก็จะมอบแว่นสายตาถ้าผู้สูงอายุมีสายตาแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สายตาสั้นสายตายาวอย่างเงี้ยทางสถาบันก็จะตรวจแล้วก็จะมอ
ค่ะ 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 ค่ะ
บเป็นแว่น
เราจะตรวจที่ไหนอะไรยังไงคะ
สายตา ที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากันยานา
อ๋อตรวจที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับไม่อันนี้คือผู้สูงอายุเขาไปตรวจมาแล้วแล้วก็มีปัญหาแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
น่า
ก็คือผู้สูงอายุที่เราเป็นกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่
เป็นกลุ่มของเราแล้วนะคะมีปัญหาทางด้านสายตานะคะก็จะมารับบริการกันในวันพรุ่งนี้ที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา
ใช่ตรงของเราทำ ครับผม เป็นการมอบ
ค่ะเป็นการมอบนะคะล่ะค่ะมีปัญหาสายตาเราก็จะมอบกันในวันพรุ่งนี้ให้กับผู้สูงอายุเพราะว่าเรื่องสายตานั้น
ใช่ผมครับ ครับผม ใช่
สำคัญเนาะนะ
ใช่ใช่นะ
มีปัญหาสายตาแล้วเราใช้ชีวิตประจำวันนี่ค่อนข้างจะยากลำบากนะคะในเรื่องของสายตาค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุที่เราได้ลงต้องลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะลงทะเบียนมีการตรวจกันไว้ล่วงหน้าแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะคะไปได้ที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาเพื่อที่จะรับมอบแว่นสายตาอะนอกจากเรามอบแว่นสายตาแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะคุณประสิทธิ์คะ
ใช่ใช่ ได้ใช่ใช่ครับ นั้น นั้นก็เราก็จะมีสิ่งของ
ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์ต่อที่สถานสงเคราะห์เด็ก
อานะจะไปที่สถานสงเคราะห์เด็กมีครบค่ะคนชราแล้วก็ไปที่เด็กด้วยนะคะ
จังหวัดปัตตานี จังหวัดปัตตานี ครับผมครับผมครับผม
ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของสิ่งของนะคะที่เราจะนำไปนะคะมอบให้กับสถานสงเคราะห์เนี่ยเป็นสิ่งของที่เราจัดสรรเองหรือว่าเป็นสิ่งของที่เรารับบริจาคมาด้วยคะคุณประสิทธิ์คะ
ก็ คือสอบถามทางสถานสงเคราะห์จังหวัดปัตตานีแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จำเป็นที่จะขาดเหลืออะไรบ้างฉะนั้นพวก
อ๋อค่ะ ค่ะ
หัวหน้าโครงการก็จัดเตรียมสิ่งนั้นไปให้ตรงกับ
อ๋อ ค่ะ
จุดประสงค์ของ
ก็
สถานสงเคราะห์เด็กครับ
ค่ะค่ะเราก็ได้จัดเตรียมสิ่งของไว้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้นะคะให้มองภาพว่าช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาเศษๆเราจะมีพิธีกรรมนะคะทั้ง3ศาสนาพุทธอิสลามแล้วก็คริสต์ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะ
มอบสิ่งของ
มอบสิ่งของให้กับสถานสงเคราะห์เด็กนะคะเราไปที่สถานสงเคราะห์เลยไหมคะหรือว่า
ไปเลยครับไปเลย
ไปที่สถานสงเคราะห์เลยนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะนี่คือกิจกรรมเราจัดครึ่งวันใช่ไหมคะพรุ่งนี้
ครับผมครึ่งวันครับก็จะเสร็จประมาณ12
ค่ะนะคะค่ะ
นาฬิกา
เสร็จประมาณ 12 นาฬิกานะคะในครึ่งวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนะคะวันกัลยาณิวัฒนาค่ะนะคะก็มีการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะนะคะแล้วก็เป็นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ซึ่งนะตอบโจทย์นะคะในเรื่องของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนั่นเองนะคะนี่ก็คือกิจกรรมค่ะเนื่องในวันกัลยาณิวัฒนานะคะของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาประจำปี
ครับผมครับผม ครับผม
2568 นะคะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจต่อเนื่องเลยนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับผม
หลังจากงานวันกัลยาณิวัฒนาแล้วนะคะเราก็มีกิจกรรมที่ชื่อว่าแสงสว่างแห่งธรรมหล่อสมโภชถวายเทียนพรรษาและแห่ผ้าพระบทห่มพระมหาธาตุเจดีย์
อืมครับผม
นะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกสั้นๆว่าบุญแต้มสีบนผืนผ้าพระบทนั่นเองนะคะ
จะมี3กิจกรรมครับ
ค่ะจะมี3กิจกรรมมีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะคุณประสิทธิ์คะ
ครับผม ใช่ผมก็โครงการนี้คือทำคือเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาตอนนี้ก็ทำติดต่อกันประมาณ6 ปี
อาค่ะ
ซึ่งก็จะมี3กิจกรรมกิจกรรมแรกก็จะเริ่มวันที่
ค่ะ
เขาเรียกว่ากิจกรรมบุญแต้มสีผ้าพระบฏ
อา แล้วทำไมถึงผ้าพระบฏมีความสำคัญยังไงอะคะ
ผ้าพระบฏก็คือเป็นผ้าที่มันมีประวัติเรื่องราวมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าศรีธรรม
โศกราช
ศรีธรรมโศกราชที่ผ้า
ใช่ไหมคะของนคร
ใช่ที่ผ้าลอยมาติดอยู่ที่ชายหาดของ
ค่ะ อืม หาเขาเรียกว่าหาดอะไรนะหาดทรายแก้วไหมคะ
มันเป็น
ประมาณนั้นแหละ
มัน
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่
คือ
ค่ะ
คือมันผ้าลอยมาที่ชายหาดชายหาด
อืม
ชายหาดชายหาดหนึ่งอ่ะชายหาด <laughs> จำไม่ค่อยได้ว่าใช่
ค่ะที่นครศรีธรรมราชเนาะ
ที่นครศรีธรรมอ๋อจะเอาชายหาดปากพนังครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อา ค่ะค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการชะล้างก็จะเห็นว่าเป็นภาพระบทผืนยาวแล้วก็มีเรื่องราวพุทธประวัติทีนี้ก็จะมีการห่มพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้นมาซึ่งนั้นก็เลยเกิดปฏิบัติสืบทอด
อืม ค่ะ ค่ะ อืมนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยินนะคะในเรื่องของผ้าพระบฏนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาของเรานะคะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของผ้าพระบฏนะคะแล้วก็
ต่อกันมา ใช่
จัดกิจกรรมนะคะบุญแต้มสีบนผืนผ้าพระบฏขึ้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งนะคะในเรื่องของการแต้มสีนะคะอย่างที่คุณประสิทธิ์บอกไปว่าจะเป็นเรื่องราวของ
พุทธประวัติใช่เพราะเป็นพุทธบูชา
พุทธประวัตินะคะของ พุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะซึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
กิจกรรมนี้นะคะเราก็มักจะจัดใกล้ๆกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
คือถ้าเรื่องถ้าที่จังหวัดนครใช่ไหมครับเขาก็จะจัดวันวิสาขะกับวันมาฆบูชา
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยก็คือรสอง
อา
รสองก็จะจัดในวันวิสาขบูชา
อ๋อค่ะ
ส่วนรสี่เนี่ยก็จะจัดในวันมาฆบูชาเผื่อว่าเผื่อถ้าพุทธศาสนิกชนถ้าว่าไม่ได้ไปห่มผ้าในวันมาฆะ
อื มค่ะ อืม
วิสาขะก็จะมาห่มผ้าในวันมาฆบูชา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าของสถาบันเนี่ยคือจะรว
อ๋อค่ะ อ๋อ
มของการถวายเทียนด้วย
อื
และก็แห่ผ้าพระบฏด้วย
ม ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยก็จะจัดก่อนที่จะเข้าพรรษา
อาค่ะนะก่อนจะเข้าพรรษานะคะแล้วก็จะมีในส่วนของหลังจากเข้าพรรษาแล้วก็จะมีอาสาฬหบูชานะอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าของเราก็จัดก่อนเข้าพรรษาเพราะว่าจะมีหล่อเทียนมีแห่เทียนพรรษาด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมนั่นแนวเลยนะครับ
เอาละค่ะในส่วนของบุญแต้มสีบนผืนผ้าพระบฏเนี่ยเราจะเริ่มกิจกรรมกันวันไหนคะ
จะเริ่มวันที่10ถึง20มิถุนายนนี้ครับ
อืมค่ะค่ะ
10ถึง20มิถุนายนนี้ก็ผ้าบทจะยาวประมาณ30เมตร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะจัดเตรียมไว้หน้าโถกลางของ
อืม
หอศิลปวัฒนธรรมภาคใต้สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาก็เป็นเพื่อก็จะเป็นพุทธบูชาและเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเองด้วยเพราะบางครอบครัวก็พาทั้งบุตรหลานอะไรมาแต้มสีนะครับ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพุทธศาสนิกชนที่สนใจก็สามารถที่จะมาแต้มสีกันได้เลยเพราะว่าจะมีลวดลายไว้แล้วใช่ไหมคะคุณประสิทธิ์คะ
ก็จะมีแม่พิมพ์ครับแม่พิมพ์เป็นลวดลายแล้วก็ทีนี้ก็จะมีทศชาติชาดกกับ
ค่ะอาค่ะ อืม อาค่ะ
เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้ง 10ชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็อยู่ในผืนผ้าประบทนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกคนไม่ต้องตกใจว่าระบายไม่เป็นยังไง
อาหลายท่านกังวลนั่นแหละกังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะไประบายอะไรยังไงนะคะไประบายได้เลยค่ะนะคะก็มีลวดลายต่างๆนี่มากมายนะแล้วแต่เลือกระบายว่าจะระบายตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
กังวลใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ระบายได้เลยครับแล้วก็มันมีเทียนกั้นอยู่แล้วครับไประบาย
ค่ะ อาค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะเทอะแล้วจะไม่สวยงามใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเทอะ ใช่ใช่ครับผม
นะคะก็ไปทำด้วยจิตใจที่เรา นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ใช่เพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็ความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วย
ค่ะค่ะนะคะ ใช่ค่ะนะดิฉันก็ไปเป็นประจำทุกปีนะคะไปแต้มสีบนผืนผ้าพระบฏกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจเอาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันไหนคะบุญแต้มสี
<laughs> ใช่ใช่ บุญวันบุญแต้มสีก็คือจะเป็นวันที่10
ค่ะ
ถึง20มิถุนายนพ.ศ.
ค่ะ
2568
ค่ะ
ก็จะเริ่มจะประมาณเริ่มประมาณ
อา
9:30 น
ค่ะ
ไปสิ้นสุดถึง 16:30 นทุกวันครับผม
อา ใช่นะคะก็ไปกันวันเวลาราชการนั่นแหละนะ
ใช่ใช่ครับผม
คะก็สามารถที่จะไปแต้มสีบนผืนผ้าพระบฏกันได้นะที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาอะหลังจากนั้นแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
เพราะหลังจากนั้นแล้วก็ ฝ่ายของเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปต้มผ้าแล้วก็ไปทำไอ้ตากไอ้เองก็
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เตรียมพร้อมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นวันที่8กรกฎาคมครับ
ค่ะค่ะ
8กรกฎาคมนี้เราก็ จะมีพิธีหล่อและก็สมโภชเทียนพรรษา
อืม อาพิธีหล่อและสมโภชเทียนพรรษา
ครับผม
ค่ะนะคะ
ซึ่ง อันนี้คือตั้งแต่อดีตนะก็ตั้งแต่อดีตสมัยพุทธกาลก่อน
ค่ะ ค่ะ
จะเข้าพรรษาก็คือหมายถึงว่าตรงกับแรม1ค่ำเดือน8ของทุกปีครับทุกปีนี้ตรงกับวันที่11กรกฎาคม
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ชาวพุทธก็สมัยพุทธกาลสมัยมาก็คือก่อนจะเข้าพรรษาพระอยู่จำพรรษา
ค่ะ
3เดือนก็ต้องมีการหล่อแล้ว
ค่ะ อืม
ก็หล่อเทียนแล้วก็นำเทียนไปถวาย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าพระก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้อะนะคะก็ต้องมีเทียนพรรษามันไม่มีไฟฟ้าเหมือนปัจจุบันอะนะคะก็ต้องแต่ว่าเราก็ยังยึดอยู่นะคะว่าเทียนพรรษาก็ยังคงเป็นกิจกรรมสำคัญในช่วงของ
อ่า จะ ได้ครับผม ไฟฟ้าใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับผม ยังยึดอยู่ ใช่
วันเข้าพรรษานะคะนี่ก็คือพิธีหล่อเทียนพรรษาหลังจากหล่อแล้วอะยังไงคะ
ได้ได้ครับ หล่อ 8 นาฬิกาหล่อสมโภชเทียนพรรษาเสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็วันที่9เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเป็นการถวายเทียน
อื
แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน
ม ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็จะมีการแห่
อา
ผ้าพระบฏด้วย
แห่ผ้าพระบฏด้วยนะคะซึ่งเราก็แห่เป็นประจำทุกปีเลยนะคะการแห่นั้นเราจะเริ่มต้นอย่างไรคะในเรื่องของการแห่ค่ะ
ครับผม อ่า ถ้าว่าเราแห่ผ้าพระบฏก็คือเริ่มต้นเลยครับคือเราจะไปเจอเราก็จะไปเจอกันที่9
ค่ะ ค่ะ
นาฬิกาครับ
ค่ะ
9 นาฬิกาเราจะไปเจอกันที่ประตูสอง
ค่ะ อา
ประตูสองของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี
อาค่ะ
9 นาฬิกาตรงเลยเราก็จะไปรวมกันที่นั่นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะตั้งขบวนในการเคลื่อนแห่ผ้าพระบฏที่นั่นเลย
ค่ะ ค่ะ นะเราก็แห่ไปจากตรงนั้นเลยแล้วก็เดินเข้าไปที่วัดหลักเมือง
ไม่มันไม่ใช่วัดหลักเมืองครับ
ที่ไหนคะ
มันเป็น วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานีอะครับ
ค่ะค่ะๆค่ะ
ครับผมที่มันจะมีประตูหนึ่งประตูสอง
ค่ะแล้วก็เราเดินไป
ประตูหนึ่งประตูสองใช่ใช่เราตั้งขบวนที่นั้นเลยแล้วก็จะมีขบวน
ค่ะ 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 ค่ะ
กลองยาวอะไรต่างๆแล้วก็จะเดินไปที่วัดหลักเมือง
อืม ค่ะ อาแล้วก็ไป ทำยังไงก่อนไปถึงวัดหลักเมืองแล้วเราก็ต้องไปทำพิธีก่อนใช่ไหมคะถึงจะไปห่ม
ใช่ครับผมว่าพอ
ด้านบนพระ มหาเจดีย์ได้
เราตั้งขบวนเสร็จแล้วซึ่งขบวนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะแห่กันไปตอนนั้นก็จะมีทหารคอยดูแลอะไรอยู่ก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ก่อนที่จะห่มผ้าเราก็ต้องไปเวียน รอบพระอุโบสถสามรอบ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นไปบนพระเจดีย์คือจะมีพระ
อืม ค่ะ
พระที่เป็นประธานคือเจ้าอาวาสจะนำผ้าขึ้นไปแล้วก็จะไปเวียนเจดีย์อีก3รอบช่วงนั้นต่อจากนั้นเราก็จะช่วยกันห่มพระเจดีย์ครับ
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะก็มองเห็นภาพเลยนะคะถึงกิจกรรมครั้งนี้ค่ะสว่างแสงแห่งธรรมหล่อสมโภชถวายเทียนพรรษาและแห่ผ้าพระบฏห่มพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะณวัดหลักเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะนั่นเองนะคะก็เป็นกิจกรรมค่ะของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอ.ปัตตานีค่ะที่เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะวันนี้นะคะ2กิจกรรม2วาระนะคิดว่าครบถ้วนแล้วใช่ไหมคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณประสิทธิ์คะ
ใช่ใช่ ครับผม ที่เพิ่มเติมก็ตอนนี้ก็คือการแสงสว่างโครงการแสงสว่างทำหล่อสมโภชเทียนหล่อสมโภชถวายเทียนพรรษาและพระบทตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามีเจ้าภาพร่วม
อืม
สาม
ค่ะ
เจ้าภาพก็คือมีวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีเข้ามาร่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำนักงานพุทธสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานี
อาค่ะ
แล้วก็มีสถานก็แล้วก็มีพระ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี
อื ม ค่ะ
ก็คือข้ามร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะว่า
ค่ะ
สามหน่วยงานนี้ก็คือมีความมีภารกิจเกี่ยวกับด้านทำนุบำรุง
อา กับ
ศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้ว
แล้วค่ะ
ก็เลยปีที่แล้วก็เลยมาร่วมกันปีนี้ก็จะมาร่วมกันดีมันจะทำให้โครงการดู
อืม ค่ะ
<laughs> ยิ่งใหญ่
ดูภาพรวมนะมันใหญ่ขึ้นนะคะเป็นภาพรวมของจังหวัดเลยนะคะ
ดูภาพรวมเป็นมันใหญ่ขึ้น ใช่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 
ค่ะๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเริ่มต้นกันด้วยบุญแต้มสีบนผืนผ้าพระบฏก็สามารถที่จะเริ่มแต้มสีกันได้ตั้งแต่วันที่10มิถุนายนนะที่สถาบัน
ครับผม ถึง20
วัฒนธรรมถึง20ค่ะที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมหล่อเทียนพรรษานะคะแล้วก็แห่เทียนพรรษาแล้วก็นำนะคะในส่วนของภาพพระบฏค่ะไปห่มที่พระมหาธาตุเจดีย์ณวัดหลักเมืองค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจนะคะจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาแล้วก็เรายังคงมีงานใหญ่ที่รออยู่นะคะคุณประสิทธิ์อีกหนึ่งงานในเดือนหน้าใช่ไหมคะนั่นคืองานมหกรรมศิลปวัฒนธรรม
ครับผม ใช่อันนั้นคืองานมันใหญ่เลยครับ
นะคะ เอาละค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในโอกาสต่อไปด้วยนะคะในส่วนของงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมนะคะค่ะวันนี้ก็ทางรายการค่ะขอขอบคุณนะคะคุณประสิทธิ์รัตนมณีนะคะนักวิจัยชำนาญการนะคะจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะที่มาพูดคุยนะคะทั้ง2กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมนะคะวันกัลยาณิวัฒนาประจำปี
ได้ได้ครับ
2568 ค่ะแล้วก็กิจกรรมแสงสว่างแห่งธรรมหล่อสมโภชถวายเทียนพรรษาและแห่ผ้าพระบฏห่มพระมหาธาตุเจดีย์นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆนะคะของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอ.วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็เวลาของรายการที่นี่มอ.สำหรับวันนี้หมดลงแล้วค่ะนะคะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วก็คุณประสิทธิ์รวมถึงทีมงานค่ะขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุ